ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น
ต่อไปครับต้องเรียกว่าเด็ดสุดครับเปิดห้องนอนกัปตันครับเห็นไหมครับห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะครับคุณทุกคนได้ได้รับอนุญาตแล้วถึงได้เข้าไปได้นะครับโอเคไปดูกันดีกว่า
นั่น
<laughs> นี่ ห้องแบบสวยๆเลย ก็ไม่ใหญ่มากครับก็เนะก็มีหนังสืออ่านแนะนำทีละอย่างแล้วกัน อันนี้คือผมเป็นคนชอบสีเขียวครับก็จะมีแบบนี่อะไรอย่างนี้
ทำไมชอบสีเขียวชอบแบรนด์ใช่ไหม
ใช่ครับคือมันกลมกล่อมมากครับจริงๆดื่มแล้วแบบบำรุงประสาท
รสชาติยังไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยมากก็พูดจริงๆโอ้โห้
โอ
คืออร่อยแล้วได้ครบห้าหมู่นี่เอ้ยห้าหมู่เอ้ยเออมีประโยชน์แล้วกันเออ อ่าอันนี้ก็ เป็นแกะนะครับแกะแล้วก็เปิดไฟก่อน
ไหนมีอะไรบ้างไหน
อ่าอันนี้ก็มีแกะ อันนี้คือแกะอังกฤษแล้วก็แกะเชื่อมโยงนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเลขแบ่งเป็นวิชาไว้
อ๋อ
อืมแล้วก็มีพวกสัพเพเหระหนังสืออะไรวิทยาศาสตร์เล็กๆน้อยๆครับ
มีเครื่องสำอางประทินผิวด้วย
ไม่ใช่ เออใช่ใช่แต่แบบผู้ชายก็มีบ้างนะแต่นี่คือนี่คือประทินแล้วไง
นี่คือประทินแล้วนี่คือผ่านการประทินมาแล้ว
อืมนี่คือประทินแล้วผ่านการประทินมาแล้วก็
อ๋อ
<laughs> ก็อันนี้เป็น ตู้เสื้อผ้านะครับ
อืม
อันนี้ข้างบนก็เก็บพวก ของที่ระลึกอะไร
อืม
นิดนิดเล็กๆน้อยๆ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
อ่า
ห้องนอนของชายโสด
ใช่ ชายโสด
โสดหรือเปล่า
ใช่เลยโสดโสดสนิท
จริงป่ะเฮ้ย
อ่า อันนี้ก็มุมหนังสือนะครับก็แยกวิชาอันนี้ก็เลข ฟิสิกส์ชีวะแล้วก็อังกฤษไทยอ่า
อืม
อ่านี่นะครับก็เป็นโต๊ะ โต๊ะอ่านหนังสือแล้วกันมีหมดทุกอย่างเลยส่วนใหญ่จะเน้นของกินครับอันนี้ก็เด็ดสุดครับคือ ผงชูรสเยอะมากครับเวลาง่วงๆอย่างนี้ก็
อะไรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใช่ที่ยังไม่ได้ผ่านการน้ำเดือดยังไม่ได้ผ่านการ ต้มน้ำร้อน
มันต้องเป็นเคล็ดลับอะไรแน่เลยในการอ่านหนังสือยังไง
ใช่มันเป็นเคล็ดลับคือมันผงชูรสเนี่ยมันจะมีผงชูรสอยู่กินแล้วมันจะแบบ
อ่า ลิ้นชา
ปี๊ดๆแต่แต่ไม่ได้ครับจริงๆต้องกินคู่กับอันนี้คืออันนี้เด็ดสุดแล้วเออต้องวางคู่กันอ่าใช่เลยก็ยังไม่มีอะไรครับก็เลยก็จะเน้นของกินแล้วส่วนใหญ่
อ่า เออ
แล้วก็มีแบบตารางว่า ต้องทำอะไร ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขีดขีดวันไป
นอกจากหนังสือของกินอะไรทุกอย่างแล้วยังมีมดด้วยนะครับ
ไหนอะไหนมด
นั่นมด มดขึ้นขนมด้วยนะครับ
ไม่มี เดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาคงมาฮะโอเค
อ๋อ
แล้วก็ มุมนี้ก็ ความบันเทิงเล็กๆน้อยๆก็เป็นทีวีฮะอันนี้เลื่อนเพื่อความสะดวกสบาย
อืม
อืมแล้วก็มีเพย์เพย์สอง PlayStation อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราได้เล่นบ้างไหมนะ
ก็จอยหายอะไม่ไม่หายก็เล่นไปแล้ว
ทำไงให้จอยหายอะ
ไม่ใช่ <laughs> จอยมันหายแล้วก็ อันนี้ก็พวกสัพเพเหระครับไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันมีการ์ดยูกิมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะครับแล้วก็หนังสือที่ใช้อ่านบ่อยๆนะครับก็เป็น ส่วนใหญ่จะชอบเล่มนี้ครับเพราะว่าคือ จะแยกเนื้อหาไว้ให้เลยครับแยกเป็นบทๆไว้แล้วก็ตรงโจทย์อย่างเงี้ย สังเกตดีๆมันจะมีอย่างนี้ด้วย นี่สัญลักษณ์นี้หมายความว่าข้อนี้ยากอ่าถ้าข้อไหนง่ายเขาก็จะมีเป็น นี่อย่างงี้ข้อนี้ง่ายนะอะไรประมาณนี้
อืมมีแยกงี้ด้วยเหรอ
อืมใช่ อืมมีแยกด้วยแล้วคือสมมุติเราทำข้อนี้ไม่ได้แล้วแบบจะได้ประเมินตัวเองได้ว่าเราอยู่ในระดับไหน
อืม
ใช่ส่วนเลข สมมติทำข้อสอบไม่ได้ปุ๊บ ของผมก็จะมีแบบสรุปอย่างนี้ไปเลย ว่านี่สรุปเป็นเรื่องไว้
สรุปเองเหรอหรือว่ายังไง
สรุปเองเลยเอาหนังสือมาเปิดใช่แล้วก็แบบสมมติเรื่องไหนไม่ได้เราก็ list ไว้ก่อนเลย list ไว้เนี่ยอย่างเลขเงี้ยเรื่องไหนไม่ดีแล้วก็ list ไว้เลยปึ๊บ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 เสร็จปุ๊บก็อ่ะเรื่องนี้ไม่แม่นจริงก็ มาสรุปไว้ก่อน สมมติเราไม่ถนัดเรื่องตรีโกณใช่ไหมเราก็นั่งทำข้อสอบไม่ได้เรื่องตรีโกณปุ๊บก็มาเปิดที่สรุปที่เราสรุปเลยง่ายดี
แล้วก็มาอ่านทวนอีกทีอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ มันจะง่ายกว่า โอเคครับแล้วก็มาดูชุดนักเรียนกันดีกว่านะ นี่ก็มี พวกชุดรอดออะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็ชุดนักเรียน นี่เลย
สวนกุหลาบวิทยาลัย
ใช่เลย โรงเรียน ที่ดีที่สุด
นั่น
นี่ดีที่สุดแล้วจริงๆข้างบนเนี่ยครับอันนี้เหรอ
ไอ้ข้างบนนั่นอะไรน่ะ อ่าของอะไรอ่า
อันนี้มันเป็นของที่ระลึกตอนค่ายรามาเคยไปค่ายรามามา
อ๋อ
อืมใช่เขา
ได้อะไรมาได้อะไรมาของที่ระลึก
ไม่อันนี้เขาเขียนเป็นข้อความแล้วก็สอดสอดเข้าไปข้างในอืมเดี๋ยวใครจะฝากอะไรไว้อืมแล้วก็เป็นคนอื่นเขียนมาให้ข้างบน
อืม
อันนี้ก่อนแล้วกัน ก็เป็นพวกคล้ายๆรวบรวมบัตรกิจกรรมอะครับไม่เคยไปกิจกรรมอะไรมาบ้าง
อ๋อพวกแท็ก
ใช่แท็ก นี่ค่ายรามา ค่ายกิฟแมทค่ายเลขอะไรอย่างเงี้ยครับที่จัด
อืม
นี่ก็รวมอยู่ในนี้หมดเลย
ก็ถือว่าทำกิจกรรมเยอะอยู่
ก็เยอะอยู่ครับ <laughs> สะสมไปเรื่อยๆนี่
ก็สะสมสะสมไว้
เกียรติบัตรอยู่นี่เลยโหซ่อนไว้ลึกมาก
อืม คุ้นๆนะกิจกรรมเนี้ย
คุ้นๆนะคุ้นๆ <laughs> ความจริงเราเก็บเก็บอย่างดีนะครับแต่อันนี้เราต้องแบบซ่อนไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนมาขโมย
อือหือทรงคุณค่าขนาดนั้น
ทรงคุณค่ามากจริงๆ
อ่ะอันนี้ก็ถือว่าปิดเทอมอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
อ่าแล้วนี่ปิดเทอมแล้วเนี่ยไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียน
อืมอ่า
<laughs> ก็ก็มานั่งอ่านหนังสือแล้วก็นั่งทำข้อสอบย้อนหลัง ก็เป็นแบบ นี่นี่นั่งทำข้อสอบ เกือบทั้งวันเลยแล้วก็อ่านหนังสือ ก็เลือกวิชามาครับผมไม่ชอบอะไรรกๆไงแบบสมมติอ่านเลขเสร็จใช่ไหมก็เอาเลขไปเก็บเลยเก็บที่ของมันแล้วค่อยหยิบวิชาอื่นมาอ่านเลยไม่ชอบแบบทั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 บขึ้นมามันจะรก แล้วก็
อืม
เล่นเบื่อๆปุ๊บก็เนี่ย iPod ก็หยิบมาสไลด์อะไรอย่างเงี้ยเล่น Facebook ตาม
หยิบหยิบมาสไลด์อย่างเดียวไม่ได้เล่นอะไรด้วยหยิบมาสไลด์
<laughs> หยิบมาสไลด์ใช่แล้วก็
อ่ะพี่เห็นว่าเรียนกวดวิชามาเยอะมากตั้งแต่สมัยแบบว่าเด็กๆเลยใช่ไหม
อืม อืมครับ
เรียนตั้งแต่ตอนไหนอะ
เอาถ้าจริงจังก็เริ่มตอนม สี่ครับ ก็ม สี่ม ห้าก็ไล่มาเลยถึงม หกแต่ว่าม หกนี่เรียนน้อยหน่อยครับ ต้องเอามาทวนของเก่าที่เรียนไปแล้ว แล้วก็เรียนพิเศษนี่คือ
อืม
ถ้าสมมติว่าไม่ได้ทวนไม่ได้ทำการบ้านใช่ไหมครับ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ คือมันต้องทวนแล้วกลับมาต้องอ่านทวนด้วย ไม่ใช่กลับมาแล้วปล่อยทิ้งก็ลืมหมดทุกอย่าง ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ส่วนใหญ่เรียนวิชาอะไรมั่งอะ
อืมส่วนใหญ่ครับ จะเน้นเลขอะครับ เพราะว่าอยู่เป็นกิฟแมทอืมใช่
เลข อืม
เลขกับเคมี เคมีไม่ค่อยเก่ง ครับอืม
อืมเพราะว่า หมอต้องใช้เคมีเนาะจะสอบอะไรก็ต้อง
อืมใช้ใช้หมดทุกวิชาเลย
<laughs> เนี่ยการคนที่จะสอบเข้าหมอเนี่ยมันต้องฟิตมากๆอ่านหนังสือเยอะๆวิแต่ละวิชาก็
อืม
ยากๆนะวิชาหนักๆอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ
แต่แลดูเป็นคนมีอารมณ์ดีอ่ะ
<laughs> อ่า
อ่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะหรือหรือหรือพอสติหลุดไปแล้วตอนนี้คือออกไปแล้วอ๋อ
ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ยังดีอยู่ยังดีอยู่ <laughs> ก็ ถ้าอารมณ์ดี ก็เหมือนว่าต้องแบ่งอะครับว่าการเรียนเป็นการเรียน การเล่นเป็นการเล่น คืออย่างเงี้ย อย่างนี้คือช่วงเล่นใช่ไหมก็เนี่ยแถวๆนี้ไม่มีอะไรเลย มีการ์ตูน มีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบ่งดีๆว่าสมมติเราตอนช่วงนี้เราจะอ่านนะ อ่าก็อ่านไป ช่วงนี้เราจะเล่นนะเราก็เล่นไปปุ๊บมันจะแบบ มันจะไม่ มันจะไม่ใช่ตึงตลอดเนี่ยฮะ มันเลยเราเลยสมดุล
คนนั้นนั่นเป็นใคร ใครกันเนาะคนคนนั้นนั่นเป็นใคร ในวันนี้คนคนนั้นเขาทำอะไร แต่เตือนเอาไว้ถ้าเครียดเกินไปจะน่าเหี่ยว